ม สอง carry บัตฟาร์มยีน่า roam ยังไงวะนะ โอ้โห เปิดตัวแรกเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเอรันดอร์ off นะ เป็นโทน off นะครับ ในนั้นติเคลียร์ creep อย่างเดียวเหรอ เขาวิ่งสามอยู่เขาวิ่งสามอยู่ งัดไปดิงัดเออนั่นแหละนั่นแหละเอามันเอามัน เอามันหน่อยเอามันหน่อยเปรี้ยวนักเหรอ มันต้องงัดเข้ามาแล้ว
You have defeated an enemy. Double kill.
มันไม่มีแท้งมันไม่แข็งแกร่งหรอกไปเถอะ ลากเลทยังไงเราก็หนากว่า หนากว่าเยอะ เอ้าไม่เก็บเหรอเออเก็บไปเก็บไป
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวแตก
Kill.
ฟิกโยกต้องแหวนเท่านั้น ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกในตำนานต้องแหวนนะ อ๋อ แตก เอาเอาหาเรื่องแตก
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ทำไมคิดว่า คิดว่าเก่าเฮ้ยมาเฮ้ยมาเยอะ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  ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเดี๋ยวโดนยกเดี๋ยวโดนยก
An enemy has been defeated.
มาดิ โอ้ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวโดนยกเดี๋ยวโดนยก แตกเถอะมาเถอะ เฮ้ยนี่โจ๊กลุงนะเฮ้ย โจ๊ก ใส่ไข่หรือเปล่า
Ultimate.
<laughs> ตอดตอดเฉยๆ ตอดนิดตอดหน่อยทำเป็นบ่นประตู โอ้ยดูฝนตกครับ เฮ้ย ก็ตายแล้ว โดนไป โดนไปดิ สวย จริงวันนี้ผมไปดูสตรีมเมอร์ ช่องนั้นอ่ะผมก็จนผมต้องมาแบบกดเกม on ตอนแรกกะไม่ได้ stream หรอกผมเข้าห้องไม่ทันผมก็เลยกด stream ไปเลยนะครับไหนๆก็ on เกมเล่นไปแล้ว สวัสดีคุณลิลดาด้วยนะครับ
Enemy has been defeated.
อุ้ย ไม่ทันไม่ทัน flicker ว่าวนะครับ flicker ว่าวในตำนาน จะไปเอาบัตรเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ อ้ายติดคือ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
flicker ว่าวในตำนาน
Shut down.
อะไรไปล่างครับเกิดเกิดแล้วไปล่างครับเกิดแล้วตาย จะกี่ครั้งยังไม่มีสิทธิ์โอ้โหเพลงโคตร <laughs> เพลงโคตรเก่าเลย เอาอีกับแตกกับแตกกับแตก คุณอภิชาติก็รู้ว่าว่ามันไม่จริง ที่ผมไม่อยากจับ carry เพราะคนชอบมาโชว์ carry แล้วผมมาเห็นว่าตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่ คนเขาชอบ คนเก่งๆมันเยอะนะครับเฮ้ยตายตายตาย คือผม เขาเรียกไงเราเวลาเราดูคนเล่น carry เก่งๆอ่ะเราไม่อยากไปแย่งเขาเล่นหรอครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ มันเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับคุณเล่นมาจนป่านนี้แล้วครับคุณบอกว่าคุณเออผมเล่นตำแหน่งนี้ไม่เคยเล่นเลยครับ ขึ้นคอนไปได้ยังไง มันได้เล่นทุกตำแหน่งเลยครับ นะครับ คุณว่ามีมาร์คเล่น mage มีมาร์คป่าไม่ได้หรอเขาป่าเก่งกว่าคุณอีก ถูกไหมนะครับ ว่ารีมิกอะเล่น offlane อะเขาป่าไม่ได้หรอเขาไปอะป่าเก่งกว่าคุณอีก มันเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับมันอยู่ที่ว่าตำแหน่งไหนอะมันเป็นตำแหน่งที่สามารถแบบ ทำเขาเรียกว่าทำได้ดีที่สุดนะครับถนัดอะตำแหน่งถนัดนะครับ มันเล่นได้หมดแหละครับ ที่ผมไม่ชอบเล่น carry มันไม่มีคนกัน มันเป็นตำแหน่งบางครับ สังเกตว่าผมชอบเล่นอะไรที่มันหนาๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไอ้เรื่องยืนเรื่องอะไรนะเป็นหมดแหละ เขาแยกซ้ายขวานะล่างไม่มีคนดูนะครับ เขาแยกซ้ายขวานะ ไปเอาล่างได้อยู่ ไปเอาล่างได้อยู่ เดี๋ยวผมโอ้โหไม่ไปเอาล่างอยู่ไหมอยู่ไหม ไปแล้วเหรอ เอาฝั่งไหนอะ เอา dark กับผมไหมคุณอาเลนคุณอาเลน คุณอาเลนมาเอา dark กับผมไหม ไปตีแป๊บเดียวไป เดี๋ยวรันดอมานะครับ ถอยกันนะถอยกันนะ บัตก็มานะ
An ally has been defeated.
มันสวนไหมมันสวนไหม
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
Defeated an enemy.
โอ้ย
Ally has been defeated.
อยากได้กิกซี่เมื่อกี้นะ
Enemy double kill.
ผม ผมบังไฟไปฝั่งนู้นเลยนะไม่รู้โดนไม่โดนนะ
You have
แต่โค้ชอยากได้กิกซี่เลยเมื่อกี้นะ ไม่ตายกิกซี่ไม่ตายตายสามแล้วนะครับ จับจับเชย
dominating.
อุ้ย
The enemy ultimate.
แย่กว่าแล้วนะครับ สิบเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ ผมยังสงสารสตรีมเมอร์คนนั้นอยู่เลยเนี่ย วันนี้อะไร มาเนี่ยเจอใครโยนมาด่าหมดอะไม่ต้องสงสัยนะครับ เฮ้ย อุ้ยอะไรวะน่ะ ยิงไม่หยุดเลยอะ โดนขี้แตกไปเลย
An enemy has been defeated.
ขอบคุณครับขอบคุณที่แก้แค้นให้ด้วยนะครับคุณอนานะครับ
An enemy has been defeated.
จะกดอติสวนเมื่อกี้ไม่ทันนะ
Your team has destroyed a tower.
เล่นไฮยาเตะโชว์ไหมคุณอภิชาติ <laughs> ต้องถามว่ามีตัวไหนผมไม่เล่นนะครับผมเล่นหมดแหละนะครับ
Your team has destroyed a tower.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Oh, Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay last,
บัสกระโทนมันชอบอ้อม
running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud.
An enemy has been defeated.
It be raining now, I keep making sound,
An ally has been defeated. Shut down. Double kill. An enemy has been defeated.
ล่างได้ครับ ล่างได้
Your team has destroyed a tower. Victory!
เก่งมากๆครับ เออเนี่ยสมกับราคาเม็ดนะ เห็นไหมเขาตั้งใจเล่นเขาก็ทำได้เห็นปะ แต่ผมจบตอนนี้ผมต้องขอขออนุญาตไปนู่นก่อนนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ ปวดฉี่มาตั้งแต่เมื่อกี้พอดีคุณสามสิบเขาเข้ามาพอดีนะครับมารอเล่นนะ เออเดี๋ยวสมราคาเม็ดหน่อย มันต้องแบบนี้นะครับมันต้องแบบนี้เจอยิ่งเจอแครี่เนี่ยมันต้องแบบนี้ นะครับ คุณฮารุนะสามสิบทิวนะครับอ่ะผมขออนุญาตไปเข้าน้ำสักครู่แล้วกันนะครับตอนนี้ฝนตกนะแล้วก็ถ้าเกิด ตอนนี้มือถือผม standby แล้วนะครับถ้าเกิดแบบผมเล่นๆไปแล้วอยู่ดี stream มันตัดเน็ตมันหลุดอะไรเงี้ยผมก็จะหยิบมือถือเข้ามาเล่นแบบช่วงลงแรงนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ เป็นบ่อยอยู่ฮะ เผื่อไฟดับฉุกเฉินอะไรประมาณนี้แล้วเน็ตมันเขาเรียกว่าไฟไฟมันดับอะคอมมันไม่ได้ดับนะครับแต่เน็ตมันตัดเน็ตมันตัดจากระบบปลายทางนู่นนะครับ มันจะกระตุกไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ยังเขาเรียกว่ามันจะเชื่อมต่อกว่าที่ปลายทางมันจะเข้ากลัวเรื่องเน็ตตัดนี่แหละเครื่องมันไม่ได้ดับหรอกนะครับไฟไม่ได้ดับไฟเครื่องผมมันไม่ได้ดับไฟบ้านอาจจะดับไฟเครื่องผมไม่ได้ดับผมมีเครื่องสำรองไฟอยู่นะครับ เช้าปั่นไปสองรอบแล้ว ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่แล้วกันนะครับตอนนี้บ่ายสองเล่นยาวๆเลยนะ ในชั่วโมงครึ่งอะผมเล่นถึงหก stream หกชั่วโมงนะครับวันนี้ stream หกชั่วโมงยาวๆนะครับ แล้วค่อยมาเล่นกันต่อนะครับ UTriedGamer ครับขออนุญาต สักครู่